คนมา เสื้อน้องของขวัญ มีอีกตัวนะเสื้อแบบนี้ เอียงที่เอียงดูดูแม่หนู มองเย็นช่วยเหรอคะ
ดีค่ะ สวยไหมคะ
ไม่เห็นเขาไม่เห็นตัวเอง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ ดีไหมคะ นึกว่าแอร์อะไรนะเอทีฮัทเหรอ อะไรเอเบเลหรือเอทีฮัทวะ <laughs> นี่เข้าหัวกัน
อะไรอยู่บนหัวหนูอ่ะ
ดีไหมคะ แน่
ใครแกล้งหนูคะ ใครแกล้งหนูคะ พ่อ พ่อแกล้งเหรอคะ บอกพ่อที่พ่อแกล้งหนู คันหัว คันหัว คันหัวกุ้ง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 
สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋ยิ้มไหมยิ้มไหม
จ้าอีจ้าอีจ้าหาพ่อจ้าอี บอกไงบ้าง หา
อืม